ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ผมว่าที่พันตรีกรพจน์ รุ่งหิรัญวัฒน์ครับสมาชิกวุฒิสภาหมายเลข 003 กลุ่ม 18 สื่อสารมวลชน ผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมนะครับ อยากเรียนถามนะครับผ่านไปทางท่านสภานะครับว่าทำไม กองทุนนี้นะครับนำเสนอปี 66 ตอนนี้ปี 68 แล้วนะครับทำไมท่านไม่เอาปี 67 มานำเสนอต่อสภา มารายงานต่อสภาแห่งนี้นะครับเป็นเพราะเหตุอะไรนะครับเรียนถามนะครับท่านช่วยตอบนิดนึงนะครับในส่วนของปี 66 เราก็ว่ากันไป ขออนุญาตอภิปรายในเรื่องของการดำเนินงานของกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกพฐ.ซึ่งเปรียบเสมือนขุมทรัพย์นะครับที่มีศักยภาพมหาศาลในการปกป้องชีวิตของพี่น้องประชาชนบนท้องถนน นะครับแต่จากรายงานการตรวจสอบของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินประจำปี 2566 นะครับที่อยู่ตรงหน้าของพวกเราเนี่ย ได้ฉายภาพที่น่ากังวลอย่างยิ่งว่า ขุมทรัพย์นะครับเป็นขุมทรัพย์นะครับก้อนนี้กำลังหลับไหลอยู่ภายใต้การบริหารจัดการที่อ่อนแอ นะครับและขาดประสิทธิภาพอย่างร้ายแรง โดยขออนุญาตแบ่งการอภิปรายแบ่งเป็น3มิติด้วยกันนะครับมิติที่1ก็คือมิติของประสิทธิผลนะครับมิติที่2คือมิติประสิทธิภาพและ มิติสุดท้ายคือมิติธรรมาภิบาล นะครับ มิติที่1คือประสิทธิผลคือการบรรลุเป้าหมายการลดอุบัติเหตุได้จริงหรือ นะครับวัตถุประสงค์หลักของ กองทุนนี้คือการลดอุบัติเหตุและสร้างความปลอดภัย แต่เมื่อเราพิจารณาจากรายงานของสตง.กลับพบปัญหาเชิงโครงสร้าง ที่ทำให้กองทุนไม่สามารถขับเคลื่อนอย่างพันธกิจนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ปัญหาที่1คือการใช้เงินไม่เต็มที่ สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ที่จำกัดนะครับข้อเท็จจริงปี 2566 นะครับกองทุนตั้งงบประมาณไว้สูงถึง 2,650 ล้านบาท แต่กลับอนุมัติโครงการไปเพียง 1,728 ล้านบาท ทำให้มีเงินคงเหลือที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับอยู่ที่ 921 ล้านบาท และปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกปี นะครับ การตีความนี้ก็คือ ไม่ใช่เพียงการประหยัดงบประมาณนะครับแต่มันคือวิกฤตทางความคิดและวิสัยทัศน์ นะครับของกองทุนที่มีแต่เงินแต่กลับไม่มีโครงการที่ดีๆที่อนุมัติให้เพียงพอ ต่อกรอบงบประมาณที่ตัวเองตั้งไว้นะครับโครงการส่วนใหญ่ยังคงวนเวียนอยู่กับกิจกรรมเดิมๆ นะครับภายในหน่วยงานของราชการตนเองเช่น การอบรมหรือการจัดซื้ออุปกรณ์ให้หน่วยงานในสังกัด นะครับคำถามคือ เราจะปล่อยให้เงินเกือบพันล้านต่อปีที่ควรจะถูกนำไปใช้ช่วยชีวิตคน ต้องนอนนิ่งอยู่ในบัญชีเพียงเพราะกองทุนขาดความคิดริเริ่มเชิงรุก ในการแสวงหาโครงการใหม่ๆจากภาค ประชาสังคม สถาบันการศึกษาหรือสตาร์ทอัพที่มีนวัตกรรมด้านความปลอดภัย ได้อย่างไรนะครับกลับไปคิดนะครับปัญหาที่2คือ โครงการขาดความเชื่อมโยงกับปัญหาจริง ตัวอย่างเชิงประจักษ์ รายงานระบุถึงโครงการติดตั้งที่กั้น รถไฟณจุดลักตัด ผ่านที่ผิดกฎหมายนะครับการวิเคราะห์แม้แต่เจตนาจะดีนะครับว่าการใช้เงินกองทุนในการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ โดยไม่ได้จัดการกับต้นตอของการมี ทางลักผ่านที่ผิดกฎหมายอย่างเป็นระบบ ถือเป็นการใช้ทรัพยากรที่ไม่ยั่งยืนและอาจสร้างความ แบบอย่างที่ผิดให้แก่ชุมชนอื่นซึ่งเขาจะเรียกร้องงบประมาณในลักษณะเดียวกัน กองทุนกำลังทำหน้าที่ เป็นเพียงหน่วยซ่อมบำรุงเฉพาะหน้านะครับแทนที่จะเป็นผู้วางกลยุทธ์ทางด้านความปลอดภัยระยะยาว ครับ ส่วนที่2คือมิติที่2คือประสิทธิภาพ การบริหารจัดการภายในที่ต้อง ปฏิรูปเร่งด่วน นะครับหากประสิทธิผลคือการทำสิ่งที่ถูกต้อง ประสิทธิภาพก็คือการทำสิ่งต่างๆให้ถูกต้อง ซึ่งในมิตินี้กพฐ.สอบตกอย่างน่าใจหายนะครับ ปัญหาที่1ก็คือโครงการล่าช้าเป็นอาจิน นะครับข้อเท็จจริงคือสะท้อนจากข้อมูลที่ปรากฏในรายงาน มีโครงการที่ต้องดำเนินการในปี 2566 สำเร็จตามแผนเพียง 67% อีก 33% นะครับกลายเป็นภาระที่ต้องยกยอดไปปีหน้า นะครับและผลกระทบจากการล่าช้านี้ไม่ได้หมายถึงตัวเลขในกระดาษ แต่มันหมายถึงโอกาสในการช่วยเหลือชีวิตที่สูญเสียไป โครงการรณรงค์ที่ควรจะออกทันช่วงเทศกาลกับล่าช้า อุปกรณ์ที่ควรจะติดตั้งเพื่อลดอุบัติเหตุก็ยังมาไม่ถึง นี่คือต้นทุนที่ประเมินค่าไม่ได้ครับ วิเคราะห์รากของปัญหาก็คือมาจากกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างที่เลอะเทอะ และไม่ขาดการและขาดการวางแผนที่ดีนะครับปัญหาที่2คือการใช้จ่ายงบประมาณขาดการวิเคราะห์เชิงลึก นะครับตัวอย่างเชิงประจักษ์คือโครงการจัดซื้อเครื่องวัด ค่าสะท้อนแสงมูลค่า77ล้านบาท การวิเคราะห์ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ชี้ให้เห็นว่า แม้จะมีการจัดซื้อและใช้งานแต่กองทุนกลับไม่มีการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูล ที่ได้จากการใช้งานอย่างเป็นระบบ เราจึงไม่รู้เลยว่าเครื่องมือเนี่ยมีราคาแพงที่สามารถช่วยลดอุบัติเหตุได้จริงหรือเปล่า หรือควรจะจัดซื้อเพิ่มในพื้นที่ใด การใช้เงินในลักษณะนี้นะครับไม่ต่างอะไรกับการ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับคือใช้เงินไปแต่ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมันเลย นะครับส่วนมิติที่3คือธรรมาภิบาล วิกฤตความน่าเชื่อถือที่ต้องกอบกู้นะครับปัญหาทั้งหมดที่กล่าวมาสะท้อนถึงปัญหาเชิงธรรมาภิบาลที่สั่นคลอนความน่าเชื่อถือของกองทุนอย่างแรง นะครับปัญหาที่1ก็คือความผิดพลาดอย่างร้ายแรงทางบัญชีที่ยังไม่ ได้รับการแก้ไข นะครับข้อเท็จจริงคือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินให้ความเห็นอย่างมีเงื่อนไขนะครับซึ่งใน วงการการตรวจสอบบัญชีถือเป็นสัญญาณเตือนภัยอย่างร้ายแรงสูงสุด ปัญหาบัญชีเงินประมูลและเงินมัดจำที่มียอดติดลบ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ และยอดเงินในบัญชีจริงกับบัญชีที่บันทึกไว้ต่างกันมหาศาลนะครับ การตีความนี่ไม่ได้หมายความว่าผิดพลาดแต่เป็นความบกพร่อง ของระบบควบคุมภายใน นะครับแสดงให้เห็นถึงความหละหลวมหรือยังไม่เพียงพอและที่น่ากลัวที่สุดคือมันเป็นช่องโหว่ที่ จะทำให้เกิดการทุจริตได้ นะครับคำถามถึง ปัญหาที่2ก็คือ ขาดความโปร่งใสและการติดตาม ประมวลผล นะครับข้อที่จริงคือการติดตามโครงการช่วยเหลือผู้พิการหรือการประเมินผลโครงการต่างๆยังทำได้ไม่ดีพอ นะครับผลกระทบเมื่อมีการติดตามที่ดีเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปได้ผลหรือไม่ เงินที่ให้ไปถึงมือผู้เดือดร้อนหรือไม่จริงหรือเปล่านะครับ และข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเพื่อการปฏิรูปนะครับกพฐ.กองทุนนี้นะครับ เพื่อปลุกให้กองทุนก้อนนี้ตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ของมันอย่างมีประสิทธิภาพกับผมขออนุญาตเสนอแนวทางการปฏิบัตินะครับ3ด้านดังนี้นะครับ ด้านที่1คือการปฏิรูปด้านวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์นะครับทบทวนเกณฑ์การอนุมัติโครงการ ต้องปรับเปลี่ยนการตั้งรับนะครับ เป็นพาสซีฟนะครับเป็นเชิงรุกนะครับโดยกำหนดสัดส่วนงบประมาณที่ชัดเจนเช่น 30% เพื่อสนับสนุนโครงการนวัตกรรมภายนอกเช่นภาคประชาชนภาคของสังคมนะครับมหาลัยหรือเอกชนอื่นๆนะครับ ส่วนที่2ก็คือการปฏิรูปการบริหารจัดการ ยกเครื่องกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับการจัดทำแผนจัดซื้อ จัดจ้างล่วงหน้าอย่างน้อย1ปีและนำระบบดิจิตอลเข้ามาใช้เพื่อลดขั้นตอนและเพิ่มความรวดเร็วนะครับ ส่วนที่3คือการปฏิรูปด้านธรรมาภิบาลและความโปร่งใส นะครับแก้ปัญหาระบบบัญชีโดยเร่งด่วนนะครับตั้งคณะกรรมการพิเศษที่มีผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกเข้าร่วมเพื่อตรวจสอบและวางระบบบัญชีทั้งหมดให้ถูกต้องตามหลักมาตรฐานสากลภายใน6เดือนนะครับและรายงานต่อสภาแห่งนี้ให้รับทราบต่อไปนะครับ วันนี้นะครับเราไม่ได้พูดถึงตัวเลขในการรายงานนะครับแต่เรากำลังพูดถึงชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับที่สูญเสียไปกับ อุบัติเหตุบนท้องถนนทุกวัน กองทุนกพฐนะครับมีทั้งเงินนะครับและมีอำนาจ ที่จะเปลี่ยนแปลงสถิติอันน่าเศร้าเหล่านี้ได้ นะครับก็ขอให้ทางกองทุนนะครับ ช่วยกันผลักดันการปฏิรูปกองทุนอย่างจริงจังเพื่อเปลี่ยนขุมทรัพย์ที่หลับไหลนะครับให้กลายเป็นพลังที่ตื่นรู้ นะครับในการสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนของประเทศไทยอย่างยั่งยืนครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ